โครงการสถานศึกษาพอเพียงกศนอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูดีก็พาชมสวนนะคะที่ ครูดีได้เพาะปลูกต้นไม้
หลักๆผักหวานป่า
อ๋อหลักๆปลูกป่า
คือป่าครูดีนั้นคือป่า
ครูดีปลูกป่าค่ะ
บอกว่าในป่ามีอะไรบ้าง มีสมุนไพร
จะ ก็มีหลากหลายเลยเนาะ เนี่ยจ้ะก็
ข้างล่างก็เป็นหัว
จะมี นักศึกษามาดูงานที่สวนครูดีนะคะ ค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็แวะมา ชมสวนของครูดีได้นะคะมาเรียนรู้การทำสวนการทำเกษตรนะคะจากครูดีของเรานะคะ จ้ะ ค่ะ ก็กำลังเริ่มโตนะคะแล้วก็ และเด็ดเด็ดยอดกินได้แล้วนะคะ ช่อง SANOYouTube นะคะวันนี้นะคะกศนตำบลหลักเขตนะคะก็ได้มาทำ โครงการ ที่ สวนครูวันดีนะคะค่ะก็ผอที่กศนก็มาด้วยนะคะเนี่ยค่ะก็ นักเรียนก็มากันเยอะเลยนะคะตอนนี้นะคะก็นักเรียนนะคะก็กำลังทยอยกัน ออกมานะคะ
มีตังมีอะไรเราทำตุ้มเลยไม่มีปัญหายิ่งดีนะคะแต่ว่าถ้าเรายังไม่มีงบอย่าไปท้อนะคะค่อยๆทำแต่ก่อนอาจารย์วันดีปลูกผักหวานก็ยังไม่ค่อยขึ้นนะคะปลูกแล้วปลูกอีกใช่ไหมใช่ไหมคะครูวันดีปลูกบางต้นไม้ที่ปลูก
เสื้อเหลืองคือคุณครูคุณครูดีนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้ครูวันดีนะคะ นักเรียนไม่ต้องกำลังหันเหรอคะ ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ได้ ได้เลี้ยงเลี้ยงมดแดงด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะ มดแดงเนี่ยนะคะชาวบุรีรัมย์ของเราก็เอามาทำเป็นอาหารได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีป่าเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือว่าเป็นมดแดงเนี่ยนะคะทุกอย่างก็ล้วนเป็นอาหารของ ของมนุษย์อย่างเราๆได้เลยนะคะกลองกัน